โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ 22 เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก ถ้า n ยกกำลังสองบวก 125 เป็นจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบางตัวยกกำลังสอง แล้วผลรวมของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ n จะเป็นเท่าใด สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดให้ n ยกกำลังสองบวก 125 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบางตัวยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นถ้าเราสมมุติให้จำนวนนับนั้นคือ k เราก็จะสามารถเขียนได้ว่า n ยกกำลังสองบวก 125 เท่ากับ k ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้ว่า k ยกกำลังสองลบ n ยกกำลังสองเท่ากับ 125 เราก็จะใช้ความรู้เรื่องผลต่างกำลังสองนะคะ ได้เป็น k บวก n คูณกับ k ลบ n เท่ากับ 125 จากสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะว่า n ของเราเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก แล้ว k ที่เรากำหนดให้เป็นจำนวนนับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า k บวก n จะต้องมากกว่า k ลบ n นะคะ จากนั้นนะคะที่เราได้สมการนี้เราก็มาพิจารณาว่า k บวก n แล้วก็ k ลบ n ของเราจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือเราได้2วงเล็บที่คูณกันเท่ากับ 125 ถ้าเราแยกเป็นกรณีนะคะ ก็จะได้ว่าถ้าจำนวนแรกของเราตัวนี้นะคะ k บวก n คือ 125 ก็จะได้ k ลบ n เป็น 1 นะคะ k บวก n เท่ากับ 125 แล้วก็ k ลบ n เท่ากับ 1 นะคะ แล้วแก้ระบบสมการนี้นะคะ เพื่อหาค่า n และ k ออกมา ก็จะได้ค่า n คือ 62 แล้วก็ k เป็น 63 นะคะ ต่อไปกรณีที่ 2 นะคะ ถ้าจำนวนแรกของเราคือ 25 จำนวนที่ 2 ก็คือ 5 เพราะว่าคูณกันต้องได้ 125 นะคะ ก็ทำวิธีเดียวกันนี้นะคะ แก้ระบบสมการออกมาจะได้ค่า n เป็น 10 แล้วก็ k เป็น 15 นะคะ ต่อไปกรณีที่ 3 ถ้าจำนวนแรก k บวก n เนี่ยคือ 5 และ k ลบ n คือ 25 กรณีนี้นะคะจะไม่สามารถหาค่า n กับ k ได้นะคะ เพราะว่าภายใต้เงื่อนไขของเราก็คือ k และ n เนี่ยเป็นจำนวนนับและจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่ k แล้วบวกด้วย n ยังไงก็จะต้องมากกว่าลบด้วย n นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนแรกไม่สามารถน้อยกว่าจำนวนที่ 2 ได้นะคะ ข้อนี้ก็ ไม่สามารถหาค่า n และ k ได้ ต่อไปกรณีสุดท้ายนะคะ ก็คือถ้าจำนวนแรกเป็น 1 และจำนวนที่ 2 เป็น 125 นะคะ ก็จะเช่นเดียวกันคือไม่สามารถหาค่า n และ k ได้นะคะ แต่โจทย์ข้อนี้ให้หาผลรวมของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ n นะคะ ก็คือ 62 บวก 10 ได้เท่ากับ 72 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 72 ค่ะ